ให้ทุกเช้าเป็นเช้าที่สดใส เปลี่ยนมุมมองงานบ้านดูสมัย เพิ่มแรงบันดาลใจให้ทุกวัน ให้งานบ้านเป็นเรื่องสนุก ผู้หญิงยุคใหม่ เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ยังไงก็เอาอยู่ เพราะพวกเราคือแม่บ้านมืออาชีพ
สวัสดีค่ะและนี่ก็คือรายการแม่บ้านมืออาชีพโดยแม่บ้านตุ๋ยแล้วก็แม่บ้านตุ๊ก
สวัสดีค่ะ แม่บ้านมืออาชีพ ใช่ค่ะมา
กลายเป็นตุ๋ยตุ๊ก
ตุ๊กตุย
ตุ๊กตุ๋ยตุ๋ยตุ๊ก
มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมในการทำงานบ้านนะคะ
อ่าทำไมต้องสร้างแรงบันดาลใจคะงานบ้านนี่มันอะไรกันนะกันหนา
เพราะฉันไง เพราะว่าฉันไม่เหมือนเธอ ตุ๊กนี่เป็นแม่บ้านที่พับเสื้อเป็นสี่เหลี่ยมนะ เรียบ แล้วเรียงขาวเทาแล้วก็เรียงเฉดมาเป็นระเบียบมาก
เดี๋ยวนี้ไม่ขนาดนั้นแล้ว เมื่อก่อนมัวแต่พับผ้า
อืม
สามีไปเลยเห็นไหม
ไม่เกี่ยว
<laughs>
คือหมายความว่าตุ๊กเป็นแม่บ้านที่เป็นระเบียบมาก แล้วก็ดูแลลูกด้วย
อ่า
แต่ว่าหลายๆคนอย่างอาก็เหมือนกันคือรู้สึกว่าทำงานข้างนอกบ้านมันเหนื่อยแล้วไงตุ๊ก
อืม เหนื่อยนะค่ะ
แล้วพอกลับมาถึงบ้านไม่มีแรงบันดาลใจในการทำงานบ้านรู้สึกแบบ อยากจะลาโลกนี้ไป
พอแล้วอะ อุ๊ยอาแค่นอนพักก็พอ
ไม่ต้องอยู่ในบ้านอยากจะไหลไปกับอากาศ
อืมอา
เออจริงๆ เพราะว่างานบ้านมันเป็น
งานบ้านทำให้อาถึงขั้นอยากลาตายเลย
ฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมทาง True for You เนี่ยที่กำลังดูรายการเราอยู่
ค่ะ
หลายๆคนก็เป็นแบบแบบอา เพราะฉะนั้นพี่ตุ๊กช่วยหน่อย
อ่าเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องติดตามรายการนี้นะคะแม่บ้านมืออาชีพรับรองว่าเราจะทำงานบ้านให้กลายเป็นเรื่องสนุก
ใช่จะบอกว่าไปอยากเลิกงานเร็วๆจังเลยอยากกลับไปทำงานบ้าน
อยากกลับมาทำงานบ้าน
วันนี้เนี่ยพอหลายคนแยกบ้านออกมาจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เริ่มเป็นแม่บ้านของตัวเองสักแป๊บหนึ่งก็จะต้องมาเป็นแม่ของลูกแล้วนะอาก็เลยมีพ่อของลูกของอาที่อาภาคภูมิใจจะเอามาแนะนำเพราะคนนี้เขาเลี้ยงลูกเนี้ยบเขาเลี้ยงลูกดี
อืม อืม อ่านี่มันเตาอบ
ก็ลูกคลอดก่อนกำหนดไงต้องเอาลูกเข้าเตาอบไง
<laughs> เตาอบขนม
เธอไม่เคยคลอดลูกเหรอ
เคยแต่ว่านี่มันเตาอบขนมปะ
คนละอันเหรอที่เขาเข้ากันอะ
คนละอัน
เอาเหรอ
เออแสดงว่าลูกเนี่ยต้องเท่าไหร่นะท้องเก้าเดือนสิบเดือนแสดงว่าเนี่ยต้องมีเจ็ดเดือนแปดเดือนคลอดก่อนกำหนด
ใช่นี่ก่อนกำหนด อันนี้หนึ่งเดือนก็คลอดละ รีบรับงานไงจะมาถ่ายรายการเราไง
ถ้าทีหลังอย่าท้องบ้าท้องหนึ่งเดือนแล้วคลอดน่าสงสารเด็ก
<laughs> ไม่มีเวลาจะตั้งครรภ์นานๆไง
งั้นค่าตัวอาต้องสูงแน่ๆถึงได้รีบเบ่งแล้วรีบออกมารับงานอย่างเงี้ย
เออหลักพัน
อาก็คลอด
ก็รีบคลอดแล้ว
คลอดเจ้าช็อกโกแลตนี่ออกมาแล้ว
หนูหนู
โถพ่อเป็นนิโกรแน่นอนลูกเอ้ย
พ่อคนไทยพ่อชื่อกายพ่อชื่อกายแม่ชื่อตุ๋ย ลูกชื่ออะไรดีอะ
น้องตาย
ตายแล้ว
โถลูกตายแล้ว <laughs> ตายแล้วอ่ะ
ไม่ตั้งชื่อลูกแกเถอะน้องตาย
<laughs>
น้องกุ้ยสิ
ตุยกับกายอ๋อกุยก็ได้
เดี๋ยวฉันให้พ่อเขามาเลยนะ
อุ้ยพ่อมาด้วยเหรอ
โอ๊ยอะไรสั่นไหวอยู่ในพุ่มไม้เธออะ
ไหน
อุ้ยตายแล้วพี่กาย
อ๋อนางไปออกกำลังกาย
ปีนขึ้นมาพี่กายปีนขึ้นมา
จ้าจ้าเดี๋ยวขึ้นไปแล้ว ฮัลโหล
อ้าว
สวัสด
สวัสดีค่ะสวัสีดีค่ะรับเมียเพิ่มอีกคนไหมคะ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ <laughs>
พ่ออ่ะสวัสดีพ่อสิลูก
โอ้ยไงลูก
แหมมือไม่อ่อนเลยนะสวัสดีครับ
อ่ามามามาเอาสวัสดีสวัสดีอ่าอ่าอุ้มลูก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 อุ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ขอเคลียร์บ้านพี่ก่อน บ้านพี่นี่หาทางขึ้นบันไดยากมากเลยอ่ะ
เออบ้านสูงด้วยเนาะ
อ้าวน้องคะ มันก็ลึกลับพอๆกับตัวพี่ละค่ะ
<laughs> นี่
ใช่ไหมคะน่าค้นหาไหมคะ
<laughs> น่าค้นหามากเพราะ
นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยเอาอะไรมาเยอะแยะเนี่ยลูก
อันนี้ตะ คืออันนี้ก็คือวิธีการยกเวทสมัยนี้
ของคุณพ่อเหรอ
ครับผม เพราะว่าเราเราจะไม่อยากเข้าห้องเวทแล้วเราก็เดินถือขวดนมอย่างนี้
เพราะเราอยากอยู่กับลูก
อ๋อ
อีกข้างหนึ่งก็ถือ ลูกยกไป
โธ่ ติดลูกติดเมีย
แล้วพ่อก็เลยมีกล้ามเนาะ
กล้ามยก
ไม่ไม่เดี๋ยวขอดูตะกร้าหน่อย
ครับอ่ะ
ตะกร้านม
อะไรบ้างเนี่ย
ซึ่งเขาบอกว่าคิรินเนี่ยถูกเลี้ยงดูมาจากคุณพ่อที่คุณพ่ออ่านตำรับตำรามาแล้วแล้วการชงนมของคุณพ่อเนี่ยของพี่กายเนี่ยก็ไม่เหมือนคนอื่นเขาเหรอ
อืม อ่า อืม
อ่าใช่ไม่ไม่ไม่
อ้าวทำไม
ทำไมเหรอ
แน่ใจไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขาทำแบบผมหรือเปล่านะแต่ว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอน
ไม่เหมือนพ่อส่วนใหญ่เอาของ
อ่
ตอน
เธอทำไง
า
เด็กๆเคยช่วยเลี้ยงหลานนี่คือแค่อายุสิบห้านะ
พี่พี่ทำไง อ่าฮะ
ก็เอานมใส่เอาน้ำอุ่นใส่แล้วคอยดูไม่ให้มันร้อนมากแล้วก็เขย่าเขย่าเธอจะมามีวิธีอะไรมันไม่ได้ต้องมีวิธี
อืม อ่
อ่ะ
อะไรเลย
า
เดี๋ยวในช่วงอีกสักครู่เนี่ยเดี๋ยวพาพาไปนั่งชงกันที่อื่น
อืม
ได้ได้ได้
อืม
รำลึกกันหน่อยว่าแต่ละคนชงยังไงแล้วมันเหมือนกับของพี่ไก่หรือเปล่า
ได้ แล้วตอนของพี่นี่ยังไงนะ
อ่า
ของฉันคือฉันเป็นบาริสต้าไงฉันใส่กาแฟด้วยแล้วก็ช็อกโกแลตเป็นมอคค่า
อ่าไหนแล้วเช็คยังไง
อ๋อ
แล้วก็
เช็คยังไงอ่าถือตะกร้าให้
กินแล้วก็กินเองเพราะว่า
เช็คก่อนดีเป็นบาริสต้าเออเคยเจอเป้าเนสกาแฟ
อ่า
เอ๊ะ
ตื่นทันเป้า
แล้ว เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โหไม่ทัน
เออ
ไปไปไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปในห้องรับแขกของฉัน
โอ้โห ให้โชว์นิดเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือก่อนถือก่อนลูกไม่ลูกไม่กินนมให้กินนมแม่
อ่าจ้าจ้า
หนูหนู
ฮะ
ไม่ให้กินนมน้าค่ะกินนมแม่ค่ะ ไปลูกไป
ไปนั่งข้างในกันดีกว่าค่ะ
ไปนั่งไปนั่งข้าง
ได้จ้ะไป
ไป
ใน
แม่บ้านมืออาชีพ แม่บ้านมืออาชี
คุณผู้ช
พ
มแหมมาตั้งแต่เมื่อไหร่คืออย่างนี้วันนี้เราก็อยู่กับคุณพ่อมืออาชีพที่เขาบอกว่าวิธีการเลี้ยงลูกของพี่กายนี่คือเนียบมากศึกษาการเลี้ยงลูกจากไหนเขาถามสิ
คือผมเนี่ย อ่านเยอะ คืออ่านทั้งในเน็ตอ่านทั้งในหนังสือถามคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมถามเยอะอย่างเงี้ยผมมาเนี่ยผมก็ถามพี่ตุ๊กถามเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ทำการบ้านเนาะ
อ่า
อะไรที่ผมเอามาใช้
เห็นว่าลูกโตกว่าใช่ไหม
adapt ได้อ่าถูกต้องอะไรที่ผมเอามาใช้ adapt ได้ผมก็ adapt
แต่เห็นถามตุ๊กเสร็จแล้วก็ส่ายหัวทุกอันเลยนะ
ว่าตุ๊กเลี้ยง
ฉันจะ
ไม่ใช่ป่ะ
ผิดผิดตลอดผิดตลอด
ไม่ทำ ฉันจะไม่ทำตาม
ไม่ใช่โอ้โหโหเยอะจังเลยเว้ยยากจังเลยไม่ใช่
อ๋อ แสดงว่าการก่อนจะเป็นพ่อคนมันก็ต้องเตรียมตรงเตรียมตัวกันหน่อย
ไม่แต่มันน่ารักตรงที่เป็นพ่อที่อยากจะอยากจะเลี้ยงอะอยากจะเลี้ยงอยากจะได้ข้อมูลเพื่อ
อืม เอออยากจะช่วยดูแล
อ่า
เอาไปเลี้ยงลูกอะ
ผมว่าทั้งคู่พยายาม ให้มัน balance กัน
อืม
ร่วมกันเนาะ
ก็คือทำงานด้วยแล้วก็เอ่อเลี้ยงลูกด้วยคือถ้าเราไม่ได้เลี้ยงลูกเอ่อความผูกพันระหว่างพ่อกับลูกมันก็จะน้อยใช่ไหมครับมันก็ไม่มีอย่างเงี้ย
โอ้แต่เธอคือเลี้ยงเองแบบ อย่างมากเลยนะ นี่ไปออกกำลังกายให้นมตั้งเต้าคุณผู้ชม เพื่อจะให้นมลูกจากอกตัวเองเลย
ไม่ใช่ อันนั้นให้ล่ำหล่อ
อ้าว เอาเหรอ
นมก็ต้องกินนมผง
ไม่รู้เขาบอกว่ากายอ่ะชงนมไม่เหมือนพ่อบ้านอื่น หรือว่าให้นมลูกไม่เหมือนพ่อบ้านอื่นแม่บ้าน
อ๋อให้นมตั้ง
อืม
อื่น
เต้า
เออ คือแปลว่าไม่ได้จะให้นมจากเต้าตัวเองเนาะ
ไม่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 
อืมอืมแต่
คือ
ทำยังไง
วิธีการชงนมที่แตกต่างคนอื่นเหรอ
น้องดูกลัวเราพี่
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเออปกติแล้วเนี่ยเวลาชงนมเนี่ยฮะก็จะเปิดฝาหลังจากเปิดฝาก็ใส่นมเข้าไปใช่ไหมครับ
อืม
อ่า
ใส่นมเข้าไปแล้วก็เขย่า
เออก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
ก็ทั่วไปไง
ใช่ไหมฮะ
เออ
ใช่เขย่าไงเดี๋ยวมันก็ละลายไงเออ
คือกายจะไม่ อ่าเพื่อให้ละลาย
อ่า
ใช่
อืม
แต่กายจะไม่เขย่า
อ้าว
ไม่เขย่าก็เป็นก้อนสิคะ
ก็หมุนเอา
มันต่างเหรอ
ใช่คือเดี๋ยวทำให้ดูไหมอ่า
อ่าทำซิทำซิ
อ่าอ่าอ่า
สมมติว่า
จินตนาการก่อนว่าพี่เป็นเมียแล้วเป็นแม่ของลูกอ่ะแล้ว
มัน
จะ
ก็ชงนมกัน
ไม่ต้องจินตนาการว่ามีเมียอยู่ข้างๆมันก็ชงได้ค่ะคุณ
สมมติว่าเราชงสักสามออนแล้วกันอ่า
อยากเป็น
ค่ะ
อ่า
ก็สามช้อน
ช้อนหนึ่งคือหนึ่งออนเหรอคะ
ถูกต้องครับสามแล้วนะแล้วก็ใส่น้ำร้อน
ต้องต้องใช้น้ำอุ่นชงใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับแต่ผมเนี่ยจะไม่เหมือนชาวบ้านผมใส่แค่นี้เองน้ำอุ่น
อ่า อ๋อ อ่า
ทำไมล่ะโอ้โหลูกชอบกินข้นๆเหรอ
อ่าพี่ต้องไปให้
ใช่ครับมันจะเหมือนเอ็กเหมือนเอสเปรสโซ่
ทำไมไม่เอานมข้นให้ลูกกินล่ะ เออเข้ม
เข้มเข้ม
เอ้ยไม่ใช่
คือถ้าเราเขย่าอย่างนี้
อ่า
ๆเออ
สังเกตนะครับว่ามันจะเป็นฟองอยู่ข้างใน
เนี่ยก็เริ่มเป็นแล้วถ้าเขย่างั้น
อ่าใช่
เหมือนกับชาชัก
อ่ะ เออใช่
อ่าเออเออใช่
อ่าชาชักเขาจะอย่างนี้ใช่ไหมครับเพื่อ
ใช่
อร่อย
ให้มันเป็นฟอง
เออด
เออี
เวลาเรากินชาชักหรือเราดื่มชาชักเนี่ย
อืม
เราก็จะดูดพวกออกซิเจนอากาศลงไปด้วย
อากาศ
อืม
อ่า
พอเราดูดอากาศลงไปด้วยมันก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยรู้สึกดีรู้สึก fresh ขึ้น
งั้นเขย่าลูกจะได้ชอบเพราะว่ามันจะได้เฟรช
เออลูกจะได้ fresh ไง
ถูกไหมฮะแต่ว่าสำหรับเด็กเนี่ยเขาไม่สามารถแยก liquid กับ อากาศได้คราวนี้เขาจะทำให้ท้องเขาอืด
อืม
แล้วพอท้องเขาอืดเสร็จปุ๊บเขาก็จะไม่สบายตัวเราต้องร้องแต่ว่าของเด็กเนี่ยเวลาเขา
อืม
intake เข้าไปมันจะอยู่ในท้องเขาอย่างเดียวพอมันอยู่ในท้องเขาท้องเขาอืด
ค่ะ
ทรมานนะ
แล้วเราก็ต้องไปหาพวกไมลอมพวกเอ่อ
ยาแก้ท้อง
gripe water พวกอะไรอย่างเงี้ย
ให้นางเรอ
อืด
ก็ลองเปลี่ยนมาเป็นวิธีนี้ดูก็หมุนอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เนี่ยมันก็จะไม่มีฟอง
ขอลองได้ไหมอ่ะมันจะหมุนยากอ๋อไม่ยากมันไม่ยากแล้วพอเสร็จแล้วค่อยเติมน้ำเหรอคะ
แค่นี้เองต้อง เติมน้ำที่อุณหภูมิปกติเลยครับ
เพื่อให้กลายเป็นอุ่นกำลังดี
ไม่ใช่ครับเพื่อให้กลายเป็นอุณหภูมิปกติเติมให้เข้ากันสามออนปึ๊บ
อ่ะ คือคิดเสมือนว่าลูกอยู่ด้วยจะจะดื่มยังไง
ใช่ใช่
มาช่วยปิดช่วยปิด
อ่ะ เสร็จปุ๊บ นมมันก็จะเป็นอุณหภูมิห้องปกติ
อ่า
เหตุผลที่นมเนี่ย ให้กินแบบอุณหภูมิห้องเนี่ยนะครับก็เพราะว่าไม่ต้องการให้เขาชินกับต้องกินนมอุ่นๆ
อ่า อ
เวลาเราไปข้างนอกเวลาเราเดินทาง
ื ม
เวลาเราไปต่างประเทศอยู่บนเครื่องบินก็แล้ว แต่บางทีเครื่องบินนี่ไม่มีน้ำร้อนให้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องให้นมเราเนี่ยไม่อุ่น เขาจะได้ชิน
อืม
เพราะว่าถ้านมไม่อุ่นปุ๊บเขาอาจจะไม่กิน
อ๋อ
ถ้าเขากินอุ่นซะเคยตัวพอไม่มีน้ำอุ่นขึ้นมานางไม่กินไป
ก็คือ
ถูก
เลยเหรอ
เพื่อไม่ให้นางเคยตัวเขาก็บอกว่าพี่กายเนี่ยมี
ต้อง
อืม
วิธีทำให้น้องน่าจะอะไรนะเขาเรียกอะไรหลับสนิท
ใช่ครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยลูก เวลาเขาอยู่ในท้องแม่เนาะเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาถูกแบบ
เออ
อบอุ้มอบกอด
โอบ กอดเอาไว้ห่อเอา
ห่อไว้
อืม
ไว้ พอเขาออกมาความรู้สึกนั้นมันก็สมควรที่จะอยู่กับตัวเขาอยู่
เนาะให้เขารู้สึกปลอดภัย
ก่อนที่เขา ค่อยๆปรับตัว
อืม
ครับผมก็จะเป็นวิธีห่อลูก เดี๋ยวกายลองห่อให้ดู
อ่ะ
เดี๋ยวสาธิตให้
อ่ะ
อ่ะ
ดูเลยว่ายังไง
ห่อน้องกุยหน่อย
ก่อนหน้า
น้องกุยหรือน้องตาย
น้องตาย
กายตุย
คือ
กายชอบชื่อนี้
นะกายตุย
คือกายเนี่ยจะ อาบน้ำให้ลูกตอนตอนลูกเกิดออกมา เพราะว่า
โถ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 ผู้ชายดีๆอย่างนี้ยังเหลือไห้ม
โอ
มันมันง่ายมันง่ายสำหรับ
ตายแล้ว
ผู้ชายมากกว่าผมว่านะครับ
เพราะว่าอ๋อมือกระชับ
มือใหญ่ ใช่คือ
หนูก็จับลูกอย่างนี้
ไม่เป็นไร
สมมติอาบน้ำอะไรเสร็จแล้วนะครับผมเขาก็ใส่แต่งตัวใส่เสื้อผ้า
จ้ะ
ตอนแรกเนี่ยครับเราก็วางเขาอย่างนี้เราพับเราพับตรงนี้นิดนึง
เขาอยู่ในชุดเสื้อผ้านะ อืม
เราก็จับแขนเขาอย่างนี้
ค่ะ
อืม
เพื่อที่จะพัน
อืม
ตรงหัวไหล่เขาตรงนี้นะครับ
อ่า
แต่ว่า
แค่นี้
ต้องทำให้แน่นนิดนึงคือเราต้องดึงอย่าง
ช้าๆนะช้าๆนะ
อ่า
นี้ แล้วตรงนี้
นี้
เราก็สอดเข้าไปข้างใต้เขา
อ่ายกแขนขึ้นใช่ไหมอ๋อไม่ยกไม่ยกห่อไปเลย
ไม่ไม่ไม่พันไว้ก่อนเลย เพราะในช่วงแรกเนี่ยมันจะต้องพันไปเลยครับ คือ
ห่อสวยอ่ะ
ก็อย่างนี้
ห่อแล้วก็หาริบบิ้นนะคะหาโบมาเสร็จ
ครับ ผูกเอาไว้ใส่
ไม่ใช่
เอา
กล่อง
ของขวัญ
ไปให้เพื่อนที่เขาว่างอยู่พร้อมจะ
ไม่ใช่ของขวัญ เชื่อไหม
อ่า
เลี้ยง
ว่าเอาไปให้ก็ไม่มีใครเอาใครจะอยากเลี้ยงเด็ก
พอห่อ พอห่ออย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็รัดให้เขาแน่น
อ่า
แล้วตรงปลายก็ม้วน
พูดเลยว่ามีประสบการณ์การมีลูกมาก่อน
อืมอืม
เพื่อที่จะผูก
ไม่ได้ห่อง่ายจริงๆห่อแล้วของตุ๊กเข้าใจป่ะ
เหรอ ลูกดิ้นไงนางดิ้นปะ
อ๋อคงใส่นางซน
นางขยับ
เนี่ยครับ
ไม่ห่อแล้วมันไม่ได้เหลี่ยมแบบน้องกายอย่างเงี้ยมันเหมือนห่อแล้วไม่สวยนะหนูห่อแล้ว
ตัว เหรอ
อืม
มันดู
มันลงตัวเนาะ
เรียบร้อยจัง
ครับ
อืม
คือในช่วงแรกเนี่ยเรารัดตรงปลายเท้าเขาเลย
ปลาย
เพื่อที่เขาจะได้ไม่สามารถเตะได้
กระดุกกระดิกเออ
เขาก็จะมีความรู้สึกว่าเออเหมือนเขาเขาอยู่ในท้อง
อ
คุดคู้อยู่
ใช่ครับแล้วเวลาเขานอนเนี่ย
ืม
คือคนไทยเนี่ยก็ยังไม่อยากให้นอนแบบนี้ เพราะเดี๋ยวหัวแบนใช่ไหมครับผม
อ๋อเออ
อ่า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 
จะนอนแบบนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวหายใจไม่ออก
เออเพราะไม่มีอะไรค้ำไง
ถูกต้อง
เออถ้ามีมือก็จะได้ค้ำ
<laughs> คือต้องนอน
ห้อยหัวอ๋อ
ตะแคง ก็เราก็จะเอาเหมือนหมอนข้าง แต่ต้องเป็น
จ้ะ
อ่า
หมอนข้างเล็ก ๆ นะครับผม
เอาหมอนมาอยู่ฝั่งนี้สิเอาหมอนมาฝั่งนี้สิ
อ่าอ่า อ่ะกับฝั่งนี้กับฝั่งนี้
อ่าอ่า
อ่ากล้อง แล้วก็ตะแคงแล้วก็ดันไว้
ดันไว้อย่างนี้
อ่า
เพื่อนก็นอนตะแคง ส่วนข้างหน้าก็เหมือนกัน ก็มีการไว้อย่างนี้
กั้นไว้
เพื่อไม่ให้เขาพลิกตัว พอเขาโตขึ้นพอเขาโตขึ้น
หนึ่งสองสามสี่
เพื่อให้เขายังมีความรู้สึกว่าเขายังอบอุ่นอยู่
ได้
อ๋อมีห่อหลายแบบ
อืม
มีครับเราเอาแขนเข้าไปข้างหนึ่ง
อืม
อ๋อไม่หนีบแล้วเนาะ
ไม่หนีบ
แล้วก็ยกมือ
ไม่หนีบเอาไว้แล้ว
ยกมือ
ยกมือเหมือน
เหลือปล่อย
ขึ้น
อยู่ในสภ
ไว้แล้ว
อ่าอย่างนี้เออเพื่อให้เขามีความรู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยเขาขยับได้
า อ่า
ดูมีอิสระ
ใช่ในช่วงตอนกลางวันนะผมจะไม่ใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูป
ผ้าอ้อมสำเร็จรูป
อืม
เพราะว่ามันอับชื้นครับ
อืมอืม ใช้ผ้าอ้อมผ้า
ใช่ครับผม
แต่มันก็ต้องพับอีกอ่ะ
พับครับผมเราพับเป็นสามเหลี่ยมแต่อย่างนี้จริงๆมันใหญ่ไป
อ่าใหญ่ไป
เออ
เราก็ยกตรงนี้ขึ้น
ใหญ่ไป เอาผ้าอ้อมจริงไหม
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะเดินหยิบ
อ่าอย่างนี้ก็ได้
ยังมีอยู่เหรอ
มีมี
เราทำเราทำตรงนี้ให้หนาหน่อย
อ่า
อ่าเพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่ซับฉี่
เราก็พับอย่างนี้ อ่า
อ๋อ
ก็ต้องหนาหน่อย
แล้วก็ ไว้อย่างนี้ ฉี่หมด
ไม่แล้วที่สำคัญคือแบบ พี่คิรินพัฒนาการอะอย่างเดินเนี่ยนางเริ่มเตาะแตะเก้าเดือน
เก้าเดือนครึ่งใช่ครับ
ตอนนี้คือนางวิ่งแล้วนะ
โอ้เดินเร็วจัง
ก็
สิบเอ็ดเดือนคือนางวิ่งแล้วนะ
เก้าเดือนครึ่งคือเขาแบบสักสามเก้าแล้วก็ล้มอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่พอสิบเดือนปุ๊บก็เดินได้สักเมตรสองเมตรแต่ตอนนี้นะครับ
อืม อืม อืม
เพิ่งเข้าเดือนที่สิบเอ็ดก็เดินเองรอบหมู่บ้านได้แล้วครับครับ
อืม
แต่ตอนนี้เดินแล้ว
ครับ
ซนแล้ว
ซนมากครับ
เรื่องพันผ้าก็คงไม่ใช่เรื่องของตอนนี้แล้ว
ยากมาก
มันน่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุไหมคะอาซนไหมคะตอนเด็ก
เหรอ ฉันเหรอ
ค่ะ
จำไม่ได้เลยอ่ะคุณแม่ล่ามไว้คุณแม่ว่าล่ามไว้
อาก็ไม่ควรจำได้
ที่ใต้ถุน
กับกรงหน้าบ้าน
ค่ะ
คือน้องน้องคีรินอยู่ในคลิปนี่ก็อยู่ในกรง
ง่าย
ครับ
พอเดินได้ก็ล่าม
ก็ล่าม
ลาม
อ่าเป็นลูกอ่าเป็น
เพื่อให้ลูกปลอดภัย
อืม
มนุษย์นะคะ
ค่ะ
<laughs> อา
เมาคลีไม่ใช่ไม่ใช่อ้าวอ้าวแล้วตอนนี้พี่คิรินเนี่ยเริ่มเดินคุณผู้ชมหลายบ้านก็มีลูกเริ่มเดิน
อาคะ อ่
ครับ
สิ่งที่เป็นข้อที่เราจะต้องสนใจมากๆก็คือความปลอดภัยในบ้านของลูก
า อุบัติเหตุ
ถูกต้องครับ
หลายๆอย่างในบ้านมันไม่เหมาะกับเด็กทำยังไงให้เหมาะกับเด็กเดี๋ยวมาติดตามช่วงหน้ากันนะคะ
ค่ะ
แม่บ้านมืออาชีพ แม่บ้านมืออาชีพ
คุณผู้ชมตะกี้เราก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าถ้าลูกอ่อนทำยังไงให้ลูกนอนหลับอบอุ่นเหมือนอยู่ในท้องแม่
ครับ
ตอนนี้เนี่ยพี่คีรินเขาก็โตขึ้นแล้วเก้าเดือนคือเดินแล้วนะ
ครับ
เดิน
ครับ
สิบเอ็ดเดือนตอนนี้คือวิ่งนะ
เดิน
ครับ
เพราะฉะนั้นบ้านเริ่มจะไม่ปลอดภัยละอาที่เช่นมุมขอบแหลม
อ่า
อืม
ปลั๊กไฟพัดลม
อืม
อ่า
วันนี้เดี๋ยวมาเรียนรู้กันว่าทำยังไงให้มันผ่อนหนักเป็นเบาหน่อย
ครับ
นี่อย่างนี้อย่างนี้อ่ะ
ยังไงอาอันไหนอันตราย
อ่าฮะ
ขอบขอบอย่างเงี้ยเดี๋ยวนางวิ่งชนไง
บ้าง อ๋อไหน
อ๋อพวกมุมพวก
เออ
อาอาลองอาลองชนให้ดูได้ไหม
มุม
ไม่ได้ไม่ได้อาชนแล้วต่อไม่ติดง่ายแล้วนะ
อ๋อหาอะไรยากแล้ว
ด้วยวัย ด้วยวัยเออ
กรอบกรอบ
อืม
แต่น้องเด็กเนี่ย
เนี่ยเนี่ยมันเป็นเหลี่ยมนะมันเหลี่ยมเป็น
ใช่ใช่ใช่
เด็กวิ่งมาปื้อๆแล้วหัวแบบเซมาชนก็อันตรายนาง
ชน
แล้วเราจะทำยังไงล่ะคะเหลี่ยมแบบเนี้ย
สร้างโรงไฟฟ้า เอาป๊อปแปะมาป๊อปแปะมา
ยังไงครับ
ยังไงยังไง
ซื้อปลาร้าชอฮกนะคะ
ครับ
อ่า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 
หรือว่าเพียวพลัสก็จะ
นางก็จะ
อ่า
ได้
ก็ทิวพัดไม่ได้แต่ก็
อ่า
อ๋อ
ให้ซื้อด้วย
น้องคะ
ครับ
ตัดหน่อยตะไคร้
อ่าตัด ตรงไหนดีครับตรงนี้นะ
ตรงใช่
ทำไมมันน้อยจังมันจะหุ้มพอเหรอ
พอพอพอไม่ต้องใช้เยอะ
อ่าเปลือง
เออเราทำให้ดูเฉย
ทำให้ดู
อ่า
ๆฮะ
อ่า
แล้วคุณผู้ชมก็นั่งบีบ
ไม่
ไม่ใช่
รักไม่รัก
ไม่ใช่
ไม่ใช่อุ้ยรักไม่รักด้วย
รักไม่รักดูเด็กประถม
เสร็จแล้วร้องไห้ปะ
ของจริง
อ่าเราก็ดูว่าลูกเราสูงประมาณนี้
อ๋อ อ่าอ่าสมมติสมมติสมมตินี่ลูกเรานี่ลูกเรา
อืม เอาความสูง
อ่าลูกเราสูงสูง
ลูกเรามาลูกเราเดินมาลูกเราเดินเดินก่อนนะ
ลูกวิ่ง
อ่าฮะ
เดินก่อน
นะลูก
เออเตะเตะเตะปอก
อ่าโอ้ย
คุณ
แรง
คุณวางหัวลูกแรงมาก
อันนี้ป๊อแป๊ะก็น่าจะไม่อยู่
พี่ลิน
หรือถ้าคานถ้าคาน
ถ้าใคร
อ่า
เพลินจัด
มา
เราต้องมีระยะให้ลูกแล้วเราก็แปะเอาไว้
เอา เออ
ป้องกันก็แค่นี้เอง
ง่ายๆคืออันนี้คือชั่วคราวชั่วคราวไม่ได้แปะไว้ตลอดเวลา
อ่ะยืนรอก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็โตไง
พอเขา
ถูก
แล้วเขาก็จะ
โตขึ้น
ต้อง
เก่ง
พอเขาโตขึ้นเราก็ย้ายตามส่วนสูงของเขา
คีรินยืนดีๆ
นอกเหนือจากมุมนี้
อ่ะแล้วเออเหลี่ยมตรงนี้แล้วยังไงมันมีอะไรอีก
ยังไงอีกจ๊ะ
สิ่งที่มันต้องระวังมีมุมอะไรบ้างอะ
เออโต๊ะไงโต๊ะกินข้าวเนี่ยตัวดีเลยเพราะมันจะสูงเท่าเด็กพอดี
อ่า พอดีหัว
เสาโต๊ะ
โอ้ทุกอย่างที่เป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างงี้ก็ได้อย่างงี้ก็ได้
เอ่อเพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นสี่เหลี่ยม อุ้ยนี่คมอันนี้
เอออย่างงี้คม
สาหัสนะ
อย่างงี้ก็ได้
เพราะส่วนใหญ่น้อยที่มันจะมนมนกลมๆเนอะเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างแต่มันไม่ได้มีแค่นี้นี่อามันจะมีเด็กมันจะมีเรื่องอะไรบ้างนะไฟดูดไอ้
ใช่ใช่
ไฟดูดไฟดูดอันตรายมาก
ปลั๊กอะ
เออ
ไฟดูดอันตรายมาก
ยิ่งยิ่งยิ่งสมมติเป็นสมัยเราสมัยพ่อแม่เราตีมือตีมือตีมือ
ใช่
ใช่ตียังไงก็ไม่ไหวหรอก
ยิ่งตียิ่งอยากรู้ไงว่าทำไมถึงไม่ให้ใช่
อ่า ใช่อาเคยโดนไหมไฟดูด
ไม่เคยเพราะว่าที่บ้านไม่มีไฟฟ้าตอนเด็กๆ
อ๋อปั่นเอาใช่ไหม
ไม่เป็นเด็กเรียบร้อย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนอืม
เป็นเด็กเรียบร้อย
แล้วมีอะไรอีกจะ
ปลั๊ก
ไม่ไม่
มี
ไฟต้องทำไงแก้ไขไป
แล้วไฟฟ้าทำยังไงอาอา
อ่าปลั๊กไฟยังไงคือผมเนี่ย
ไปไปที่ปลั๊กไปที่ปลั๊ก
ที่บ้านผมเนี่ยจะเป็นแบบนี้
อันนี้ที่หนูหนูใช้กับเบ
เสียบเสียบ
ไปดูไปดูไปดูทำยังไงมาดูดิมาดู
บี
ปลั๊กบ้านตุ๊กแพรภูมิโตมาได้ยังไงไม่รู้เนาะ
นี่
มันต่ำเนาะ
มันต่ำมากเลยอ่ะ
มัดมือลูกไว้ไง
อ่ะ ทำสิ
ลูกไม่เคย
นี่ปลั๊กไฟใช่ไหมครับผม
เออ
อ่า
ที่บ้านไก่เนี่ยจะเป็นแบบนี้
เออ
แล้วก็ใส่เข้าไป
อย่างนี้เบบีก็จะไม่แย่
ปุ๊บ ก็แหย่ไม่ได้อันนี้ใส่ดินไม่เป็นไร
อืม อืม
อ่ะก็เสียบไว้
แต่มันจะดึงยาก
อืม
เฮ้ย
เวลาใช้มันจะเป็นไหม
เป็ดรำคาญมากรำคาญมากว่าแบบจะชาร์จโทรศัพท์
อ่าแล้วก็ทำให้มันดูดึงง่าย
ไม่ไม่ไม่มันดึงยาก
มันดึงยากจริงๆรำคาญจริงๆแล้ว
ดึงยากไหม
อืม
บางทีเราไม่ได้เรามีมือเดียวอ่ะ
ใช่ครับ
อุ้มลูกแล้วมาดึงมาอะไรอีก
ถูกต้องแล้วบางทีมันไม่ได้อยู่แบบกลางๆบ้านอย่างเงี้ยบางทีเฟอร์นิเจอร์เราบังอยู่อะไรอยู่แล้วมันอะไรมันยากมากเลย
อ่าใช่ อ่า
ผมก็เลยเนี่ยทุกวันนี้ยังไม่มีวิธีเลยว่าจะทำยังไงให้มันง่าย
เรามีแม่บ้านตุ๋ยค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องซื้อด้วยเบาๆอันนี้
ฮะ
ทำไมเหรออาตุ๋ยทำไง
เลี้ยงหลานมาหลานไม่ไม่ตายสักคนเลยนะคะ
โอ้โหเป็นความดี
รอดมาได้ด้วยสิ่งนี้
ก็
กายจ๊ะ
นี่ไงที่ไอ้นี่
รายการเราเนี่ย
ปากเตอร์ยา
พลาสเตอร์
เตอร์ยา
พลาสเตอร์ยาเนี่ย
ครับ
เราก็เอามาแปะได้
อ๋อ
แป๊บเป็นแผลเหรออา
ใช่เพราะว่าเขาจะได้ไม่ติดเชื้อจะต้องใส่ยาก่อนบัวหิมะเอ๊ะ
เอ๊ะไม่ใช่
ทำอะไร
เฮ้ยแต่แกะยากจริงเพราะตุ๊กเป็นคนไม่มีทักษะในการแกะ
มาลองแกะ เราต้องแกะแล้วก็กรีดขอบให้มันแบบออก
เออ
และบ้านสวยด้วยเป็น
ยากอ่ะ
นี่จริงๆถ้าให้ดีนะโทษนะครับ
ลายต่างๆเราก็ edit
อืม
ปึ๊บ
อืม
อ่า
ปึ๊บ
นี่ไงเห็นไหมอาอาตุ๋ยสอนปุ๊บน้องกายเขา
เอานี้
edit ได้
ประยุกต์ไง
นั่นไงเหนียวเห็นไหมแกะยากจริงด้วยโกนไม่ได้
นี่
เฮ้ยอย่างนี้เด็กทำไม่ได้
เออ
ไม่ได้ไม่มีทางเลย
เลย สวยด้วย
อีกหนึ่งอันที่น่าเป็นห่วงก็คือ
ครับ
นิ้วแหย่พัดลม
ใช่
เฮ้ยอันนี้เด็กเป็นเยอะมาก
มันจะตีมือนะเออ
เป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบจังเลย
หลานอาไม่ตายด้วยปลั๊กตายด้วยพัดลมไหม
ไม่ตายไม่ตาย
เดี๋ยวไหม
เอาลุกลุก
นิ้ว
ผีพัดลม
นิ้วขาดร้องงอแงส่งเสียงน่ารำคาญต่อผู้หลักผู้ใหญ่
โอ้ไม่ใช่แล้วอันนั้นไม่ใช่แล้วนิ้วไม่งองอแงแล้วนิ้วขาดอ่ะ
เนี่ยแล้วตอนนี้คีรินเขาเดินได้เวลา
อันจริง
อ่า
เขายืนขึ้นแล้วเขาสูงขึ้นมันก็จะถึงพัดลม
แล้วนิ้วเด็กก็จะเล็กไง
คราวนี้เขาเขาก็จะพยายามแบบ
ไม่นี่นิ้วน้องกายยังใหญ่เห็นไหมสมมติว่าเป็นเบบีอะ
เบบี
นี่
อันนี้เบบีก็เล็กไป
อ่านิ้วเล็กเหมือนเบบี ร้องสิร้องด้วยเบบีร้องให้
โอ้ย
คือค่อน
เพื่อป้องกันเหตุ
ก็ป้องกันเหตุเอาเบบีนอนก่อน
ครับ
เราก็ต้องทนร้อนแล้วก็ขายพัดลมต่อทอดตลาด
ไม่ใช่ มันร้อนเหมือนเดิม
นี่คือการป้องกันพัดลมโดยที่เราสามารถเปิดพัดลมแล้วลมก็จะออกมาด้วยได้
ยังไงยังไง อืม
อ่าฮะคือ
นะ
พัดลมยังใช้งานอยู่ไม่ต้องไปขาย
ยังใช้งานลมก็ยังหมุนออกมาคลายร้อนให้เราได้
ค่ะใช้อะไรบ้าง
ชุดที่เป็นแบบโปร่งๆแบบนี้
อ่าฮะเป็นกึ่ง
อ๋อเป็นมุ้งมุ้ง
แนวมุ้งหรือว่าผ้าลูกไม้ที่ไม่มีความฟรุ้งฟริ้งแบบย้อยๆอ่ะ
อ่ะอ่ะ
อ่ะให้มันเรียบแต่มันเป็นเป็นรูๆอย่างเงี้ย
แต่ค่อนข้างถี่เพราะว่าจะได้เอานิ้วเข้าไปไม่ได้เหมือนเดิม
ใช่
อ่าเอ
อ๋ออ่ะทำทำให้ดูทำยัง
อ
อ่ะคุณผู้ชมต้องมี
ไง
เอ้ยแต่จริงๆอย่างนี้ดีนะเพราะว่าเขาจะมีขายแบบสำเร็จรูป
อยู่แล้วล่ะ
อ่า
แต่พวกสำเร็จรูปเนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยพัดลมใหญ่อ่ะมันก็คงเข้าไม่ได้
อืม อืม
เออ
อันนี้ก็ไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อก็ใช้ไปก่อน
เออ
ครับ
ชุดถ้านึกจะใส่วันไหนก็มาใส่กัน
อ่า อ่า
ก็ถอดออก
ก็ถอดออกไปวันนั้นแหละลูกมือขาด
แล้ววันวันที่จะใส่
<laughs> วันนี้แม่จะใส่ชุดนี้
เฮ้ย ไหนไหนไหนน้องไก่เปิด
ก็เอาเอาชุดที่ไม่ค่อยได้ใส
อื่ ม
โอ้ก็คุมแค่นี้เองจบเลย
ไม่ไม่เดี๋ยวต้องเย็บเย็บหน่อย
อ๋อ
เดี๋ยวกัดกัดหน่อย
ดีอ่ะเออมันดีอ่ะมันเออแล้วชุดอามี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 ที่รูดเอวด้วยอะค่ะมันรูดได้เลย
อืม เหรอ
เนี่ยมันมีเชือก
อ๋อเหรอ
ก็
เนี่ย
นี่ชุดฉันเหรอ
มันรูดได้เลย
พันเลยพันได้เลย
อ๋อนี่ไงก็ทำได้
เออ
อ่าโอ้
อย่างนี้แค่นี้
โอ้
แน่น
นางก็ไม่สนใจข้างในแล้วนางก็ลมก็ยังออก
สวย เฮ้ยพูดจริงๆพูดจริงๆชอบมันดูเป็นพัดลมมีดีไซน์มันดูแบบบ้านผู้ดีขึ้นอ่ะ
สวยนะเนี่ย ตั้งแต่มานี่ยังไม่ได้กินน้ำเลยมีนะ
หนูไม่ได้พูดมากใช่ไหมเราพูดกำลังดีใช่ป่ะ
พูด
กำลัง
ทำไม
กำลังดี
ดี
เสียงแหบ
พูดมากไปนิดหน่อย
เออ
โอ้ยแขกรับเชิญด่า
ไม่ไม่ผมเนี่ยแหละพูดมากไปนิดหน่อยกินน้ำกันดีกว่ามีน้ำไหมครับพี่
มีมีในตู้เย็น
อ้าว อาคะแขกมาบ้านเราไม่เสิร์ฟน้ำเลยตั้งแต่มา
ไม่มีน้ำตั้งแต่แต่ตั้งแต่มาแล้ว
ไปเอาให้อาตุ๊กและอาตุ๋ยสิลูกไป
แขกยังเอาเผื่อฉันด้วยเผื่อฉันด้วย
อ่าครับผม ได้ครับผมครับ
ไปไปไป
เธอยังอายุเออนั่นไปเก็บเลยเก็บเลยด้วย
เดี๋ยวก่อน
เก็บที่นะ
ตู้เย็นอยู่ไหน
นู่นไงนู่นไง
อยู่ในครัวส
อ๋อิ
บ้านก็มีอยู่แค่นี้
โอเคโอเคเดี๋ยวมา
แล้วเราทำไงเรารอ
เร็วๆสิเร็วๆสิ
ครับ
รอ
โอ้โห
อืม
สองสาว
คะ
จ๋าเอามาสิ
น้ำ
มานี่
นะ
ได้ยัง
ด่วนเลย
เอาน้ำมานี่ไม่เดินไป
เอามาสิ
ไม่ต้องไม่ต้องต้องมาดูด้วยตัวเองเลย
เนี่ยใช้มันแล้วมันก็ขี้เกียจอย่างเงี้ยอา
ขอร้อง
พวกฉันเดินยากแก่เฒ่าแล้วไง ทำไมเป็นอะไร
ยังไงหาน้ำไม่เจอนี่ไง
นี่ไง
เร็วๆ
พี่มีลูกแล้วนะ
เอ้าใช่สองคน
พี่ต้องทำให้ตู้เย็นมันดีๆดี
เอาแล้วมันไม่ดีตรงไหน
นี่ไม่ดีเหรอ
ไม่ใช่อย่างนี้มันไม่ใช่
กายกายตู้เย็นพี่เนี่ยพี่เก็บตังค์นะไม่ของถูกๆนะมียี่ห้อ
เออ
ตู้เย็นก็แพงอย่างดีใหญ่เริ่มเทิม
อืมอืม
อะไรใส่อะไรก็ไม่รู้โอเคผมจะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ย ไม่พอแน่นอนเวลารายการเราหมดแล้ว
เออ
ผมต้องทำบ้านพี่อีกเยอะ
เดี๋ยวกาย
โอ้ ผมต้องทำบ้านพี่อีกเยอะ
เอ๊ะเขาจะมาเป็นสามีเราหรืออะไร
แปลว่า อันนี้เป็นการจัดตู้เย็นที่ไม่ใช่แนวของกายเลย
ไม่ใช่แนวผมอย่างยิ่ง
กายพี่ไม่เห็นมันมีความบกพร่องอะไร
เออมันก็เหมือน
ไม่มี
มันมัน
บ้าน
ความบกพร่องอะไรเลย
บกพร่องอะไรอันนี้อะไรอะ
โอเค ถ้าอย่างนั้น
อา
เดี๋ยว
อันนี้ของอาเมื่อเช้า
กายมันจะเป็นอะไรเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามวันพรุ่งนี้แล้วกันว่าอันนี้ผิดตรงไหนแล้วที่ถูก
ดี
อันนี้ผิด
สำหรับผู้ชายคนนี้คืออะไร
ใช่ครับ
อะไรวะมันจะมีอะไรผิดก็เอาของซื้อมาก็ใส่ตู้เย็นจะให้ไปใส่เตาอบเหรอ
เอางี้วันพรุ่งนี้เดี๋ยวทำให้ดูเลย
อ่ะเดี๋ยวแปดโมงครึ่งตื่นมาเจอกันนะคะที่
ครับ
งั้นพรุ่งนี้ กายยังอยู่อีกวันหนึ่งนะ
True for You ยังอยู่อีกวันหนึ่ง
อยู่อยู่อยู่
งั้นอย่าเพิ่งกลับบ้านน
นะคะ
ถ้ายังทำไม่เสร็จ
ะอุ้ยดูดีๆจับตอบด้วย <laughs> มีใจ
ถ้าจะถ้าพรุ่งนี้ทำไม่เสร็จเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันอีก
อ่ะ
อืมอุ้ยตาย
มีอาทิตย์ละสองวันจันทร์อังคาร
มาตลอด เอ๊ะหรือมันจะไล่หนูออกจากการเป็นพิธีกรมันจะมาเป็นคู่อา
อืม
ไม่ใช่แล้วเราจะไปถ่ายที่ไหนล่ะ
อืม
เออใช่
รายการแม่บ้านมืออาชีพก็เปลี่ยนเป็นรายการผัวเมียมืออาชีพแฮ่
เฮ้ย
ให้ทุกเช้าเป็นเช้าที่สดใส
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะกับแม่บ้านมืออาชีพวันนี้เวลาหมดแล
อ่า
เปลี่ยนมุมม้องงานบ้านดูสมัย
วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดีค่ะเจอ
สวัสดีคร
ะ
กันพรุ่งนี้ค่ะแปดโมง
ับ
เพิ่มแรง
ครึ่ง
ซิปล็อกถุงประมาณนี้กำลังพอดีเลยฮะ
บันดาลใจให้ทุกวัน
เออกำลัง
เราก็เปิดฟึบ
ให้งานบ้านเป็นเรื่องสนุก
ตากหมู
ผู้หญิงยุค
อ๋อ
นี่เราก็บีบลงอย่างนี้
ใหม่ เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ยังไงก็เอาอยู่
ในตู้เย็นของทุกคนเนี่ยส่วนมากจะมีช่องผัก
ใช่
ค่ะ
เหตุผลที่มันเป็นช่องผักเพราะว่าเขาดูมาแล้วว่าอุณหภูมิเนี้ย
พวกเรา
มันได้
มันเหมาะสำหรับผักแล้วก็ใส่ซิปล็อก
คือแม่บ้านมือ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เล็กเหมือนเดิม
อาชีพ